สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ Hilton Pattaya นะคะ
ค่ะพาไปชมหน่อยค่ะเป็นไงบ้างคะ
ที่เรานั่งอยู่นี่คือก้อนหินยักษ์นะคะ
ก้อนหินยักษ์เหรอคะ
แล้วก็อันนี้เป็นสระว่ายน้ำค่ะ มันเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็มีต้นไม้อยู่ตรงกลางนี่นะคะ มันมีเก้าอี้กลางน้ำด้วยค่ะ
เก้าอี้กลางน้
แต่มันจะตื้นหน่อยนะคะก็สามารถเดินไปเหยียบแล้วก็นั่งได้
ำ
เดี๋ยวไปดูตรงอื่นกันเถอะค่ะ ตรงนี้เป็นกองไฟนะคะ
สวยไหมคะสวยมากเลย
สวยมาก มันมีเพชรตกแต่ง
นี่ดูเพดานเขาสิลูก
นี่นะคะคือเพดานด้านบนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องพร้อมกันเลยนะคะ
ค่ะ
ไปดูกันเลย
ไปเปิดห้องเลยค่ะ อืม อืมไปดูห้องดิสวยไหม
ไปฟังเขาไปไหน
ตรงนี้ก่อนกัน
แล้วตรงนี้คืออะไร
เอาไว้วางของค่ะ
เอานะ
ค่ะ จ้า
โอ้ยเคยเห็นอ่ะ จริง นี่นะมาเริ่มจากห้องน้ำกันก่อนเลย อย่างนี้อันนี้คือห้องน้ำนะคะ
นี่เป็น shower ใช่ไหมคะเป็นฝักบัว
เป็น shower และอีกข้างหนึ่งมันคืออะไร โอ้
เป็นอะไรคะ
มันเป็นโถชักโครก
อืมแยกกันเนาะ
ถ้าเราเป็นห้อง ถ้าเราอาบน้ำอยู่เราก็ปิดฝั่งนี้ และถ้าเราฉี่อยู่เราก็ปิดฝั่งนี้
เราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะเนี่ยเพราะว่าประตูใช้ด้วยกันนะเนี่ย อ่ะปิดห้องนั้นแหละอ่ะห้องนี้ก็โล่งเห็นไหมคะ แล้วก็มีอ่างด้วย
อ่างเลยโม
วันนี้พี่ก็ไม่ต้องลงไปเล่นน้ำข้างล่างแล้วลงอ่าง
อ่างอยู่หลังเตียง
อ่างอยู่หลังเตียง
ถ้า หนึ่งสามารถดูได้จากตรงนี้นะว่าน้ำมันใกล้เต็มหรือยัง
อืม เดี๋ยวแม่นอนดูหนูเล่นน้ำโอเค
อู้มีไฟด้วย
<laughs>
อันนี้นะคะ เป็นก้อนสบู่
จ้ะ
ก็อันนี้คือที่บ้วนปาก
แก้วใช่ไหมคะไว้บนปาก
แล้วก็อันนี้มันคืออะไรนะ
ก๊อกน้ำค่ะ อ่ะไปดูตรงอื่นก่อน
แอบเปิดน้ำเล่น แล้วก็มีกระจกบานใหญ่ด้วย
ค่ะไปดูวิวสิเห็นทะเลไหม
มีปลั๊กด้วย
จ้ะไปค่ะ
ไปดูวิวกันก่อนเลย
มีดูลิงก่อนไหม
ลิงไม่ถอดรองเท้าเหรอลูก เปิดได้ไหมคะนี่เห็นวิวทะเลด้วย เด็กๆไปก่อนเลยนะ
นี่มองเห็นข้างล่างด้วย
มองเห็นข้างล่างด้วยเห็นอะไรข้างล่างคะ
ข้างล่างนี่เรายังมองเห็นไม่หมดเลย
เห็นสระว่ายน้ำข้างล่างด้วย
นั่นน่ะเห็นฮันล็อก
เห็น
ไหนฮัทล็อก
เห็นอะไรเดอี
เราเห็นไอ้ตึกสีเขียวๆอันนั้น
ฮอลิเดย์อิน
นั่นแหละ
แกนเซ็นเตอร์พอยต์
เฮ
นี่เรามองเห็นไม่หมดนะเนี่ย
้ ที่นี่ถูกใจ Nisa ไหมคะ
มา
มากเลยเหรอ
แล้วก็ตรงนี้มี
มีที่ให้นั่งด้วยโอเค
ท่อด้วย
โอเค bye bye
มันไม่อะไร
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดอีกเหรอคะ
มีอะไรในห้องมีอะไร
ในห้องมีปากกาเป็นแบบนี้
ในห้องมีเด็ก อะไรคะตรงนั้นมีอะไรคะชา โอ้มีอ่าง มีอ่างใช่ไหมชา
แล้วก็มีโจทย์
มีกระดาษไว้โจทย์ค่ะ
แล้วก็มีอันนี้ และอันนี้ก็เป็นที่วางของ
อันนี้ก็เอาปิดได้
เอาเข้าไป
พี่สา
ดึง ปึ๊บ
สามานั่งนี่แล้ว
ไม่เอาหนูยังทำอยู่
มาดูก่อนให้สาจะรีวิวให้ดูจะรีวิวให้ดู
นั่งก่อนนั่งก่อน รีวิว หมุนได้ด้วย ไปรับกระเป๋าก่อน
นี่นะคะมันเตียงใหญ่มาก
มาก
หมอน
นอนได้ครบ4คนเลยไหมคะเนี่ย Nisa ลองนอนสิ เหลือที่ไหมคะเหลือที่ให้ชาชาไหมคะ
เหลือที่ให้พ่อกับแม่เพียง ตู้เย็น
มีผู้ช่วยมีผู้ช่วย
ช่วยกันรีวิวใหญ่เลย
ไม่มีอะไรเลยจ้า
ไม่มีอะไรเลยค่ะ
เย็นไหมคะชาเย็นไหมคะ เย็นไหมคะ
แล้วก็มีแก้วน้ำข้างบน
อ่ะปิดปิดนะชาปิดแล้วลูก
ปิ
แล้วก็มีแก้วน้ำ
ด
ปิดปิด
ข้างบนด้วยค่ะ มีแก้วน้ำข้างบน
ค่ะแก้วน้ำให้
มีกาน้ำด้วย
โอเค
แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าแล้วอันนี้คืออะไร
โอ้ย
อ๋อได้เป่าผม
ได้เป่าผม
ใช่ไหม
ค่ะ
ทำไมมันกลมๆ
นี่นี่นี่มีคนอยากรีวิว อะไรคะ อ่างอาบน้ำ เอาไว้ขังเด็กหรือเปล่า พ่อลองขังเด็กที่ขังได้ไหมเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่สระว่ายน้ำนะคะ
ว่ายน้ำนะคะ
บ๊ายบาย
บาย
สนุกไหมคะ
สนุกมาก
บ๊ายบาย ลาไปก่อนนะคะอย่าล
ค่ะบ๊ายบายื
ม
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นี้เลยค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย